น้องๆนะคะวงดนตรีนะคะโรงเรียนสาธิตมหาวิทยาลัยมหาสารคามฝ่ายประถมของเราด้านนี้ด้วยนะคะน่ารักมากๆเลยและที่สำคัญค่ะขอบคุณน้องๆนักแสดงทุกท่านขอเสียงปรบมือให้กับตัวเองหน่อยค่ะ เราจะกลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งในปีหน้านะคะสำหรับสาธิตสัมพันธ์ครั้งที่ สิบห้า ค่ะช่วงท้ายอาจารย์หนึ่งคุยกับเจี๊ยบได้นะมีอะไรอยากจะกล่าวตอนท้ายคุยกับเราได้นะคะ
ครับผมและขอขอบคุณพิธีกรรับเชิญนะครับน้องเจี๊ยบขอเสียงปรบมือให้กับน้องเจี๊ยบด้วยครับ
จาก ขอบคุณอาจารย์หนึ่งค่ะขอบคุณให้เป็นส่วนหนึ่งของงานน่ารักน่ารักแบบนี้มากๆเลยนะคะขอให้ทุกท่านเดินทางกลับบ้านโดยสวัสดิภาพนะคะกลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งในปีต่อไปกับสาธิตสัมพันธ์ครั้งที่
ครับผม
สิบห้า ค่ะแล้วก็อย่าลืมนะคะติดตามภาพข่าวสารกิจกรรมต่างๆผ่านทางเพจของทางโรงเรียนเดี๋ยวเราจะประมวลภาพกิจกรรมในครั้งนี้ให้ทุกท่านได้ติดตามกันสำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีทุกท่านนะคะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณมากเลยนะครับก่อนกลับบ้านอย่าลืมสำรวจนะครับสัมภาระด้วยนะครับขอบคุณท่านผู้ปกครองทุกครั้งทุกท่านเลยนะครับ ขอบคุณทีมงานทุกฝ่ายเลยนะครับ ขอบคุณมากเลยครับเดี๋ยวขอเชิญบุคลากรทุกท่านนะครับด้านหน้าเลยนะครับทีมงานทุกท่านเลยนะครับทุกฝ่าย นะครับด้านหน้าเวทีนะครับ